อมสิทธิพญาธร ขี่ม้าจ้อนเจ้าฟอกเจ้าฟอก ค้อนคุสิตอกหัวพญาธร ขี่ม้าจ้อนล้อเมฆ
ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่านี่ผม โอมสิทธิปัญญาธร
โอมสิทธิพญาธร
พญาธร
อมเกมะมะครั้งแรก
โอมเกมะมะ
อมเกมะมะ อมเกมะมะ อมเกมะมะ
โอมเกมะมะ
อมเกมะมะสามจบ
ต้นกำจัด
เออ เดี๋ยวจังว่าใหม่
ครับ
ลูก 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 อาญาเป็นอย่างนี้ มา ลีลา เสด็จเข้ามาอยู่ต้นยาลีลา ลีลา ตีลูกสาวหูงูพญายา อมสวาหับ อมสวาหับ ตัดเอาฟันนะจ๊ะ ไม้ทุกต้นที่มีแนวรักษา
โอ้ จะมีแนวรักษา
อ๋อ เป็นยาเนี่ย เป็นสมุนไพรเนี่ย ถ้าเฮาไปบ่ขอบ่หยังเพิ่นมันก็บ่อยากดี
อ๋อ
ถึงไปปัวคนก็บ่อยากดี
จ้ะ จ้ะ
ต้องไป
ถ้าเฮาขอถูกต้องเพิ่นมอบให้ คือเพิ่นมีสิทธิ์เบิ่งลูกค้าเทวดา
ค่ะ
เฝ้า
จ้ะ
คือเฮา ของเฮากับของเฮาเฝ้า โอ้ ก็เทวดาเฝ้าคือกัน
อ๋อ
เขาก็มี เฮาก็ต้องขอเพิ่น
จ้ะ คือทุกครั้งที่เฮาจะมาขอยานี่เฮาต้องขอเจ้าของ
ขอ ขอ ขอ
อ๋อ ต้องขอเจ้าของ
นี่มาลวงเอาปุ๊บปั๊บนี่ เอาได้
จ้ะ
กินแล้วก็บ่เป็นยา มันก็เป็นซั่นติ เพราะมันความดีบ่มีเด้
จ้ะจ้ะ
ครับ
ขอบ่
ต้นกำจัดกำจาย
คือมันคือต้นกำจัด
มันเป็นต้น อันนี้ก็โบราณโบราณเขาใช้ป้องกันพวกผีปีศาจ พวกปอบ พวกกระหัง พวกอะไรเนี่ยนะครับ พวกพราย พราย เวลาคนป่วยคนอะไรมันมักจะไป คนออกลูกออกเต้าอย่างนี้ ก็ส่วนมากก็จะเอาไปไว้ที่ห้องที่หน้าบันไดหรือบนขื่อก็ได้ หรือพกติดตัวก็ได้ครับ
ถ้าเข้าแล้วทำยังไง ถ้า
ก็ไปฝนใส่น้ำให้กินเลย
ให้กินมันก็จะออก
ครับ จะออกครับ
เขาเรียกต้นกำจัดกำจาย
กำจัดกำจายมันอยู่สองอย่าง ใบมันก็จะอร่อย ใบมันจะฉุนๆ เหมือนมะตูมแขก
ต้นกำจัดกำจาย
สองอย่าง
นี่เอาไป กำจัดกำจาย เดี๋ยวเราไปเอาติดตัวไว้เนาะ
ครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปเอา
คือวัน
หลวงปู่เณรจะพาไปเอา
ต้นกำจัดกำจายกันเนาะค่ะ
ครับผม
กำจัดกำจายเราก็ไม่รู้เนาะครับ
ค่ะ
ครับ ดีครับ กำจัด เป็นยาดี เป็นต้นมาไอ้นี่แหละ เป็นยาที่ป้องกัน
ป้องกันได้นะครับ
ป้องกันพูดผีปีศาจเนาะค่ะ
ครับ แจ่วน้ำพริกอร่อย
ค่ะ
ไปกับหลวงปู่ หลวงปู่เณรนะครับ ท่านเดินนะครับ FC ได้นะครับ ปู่พาไปนะครับ อ่ะ ตามท่านไปนะครับ ก็ดีนะครับ ได้บุญเยอะนะครับ ได้เอาน้ำมาถวายท่านอยู่นี่นะครับ บนเขานะครับ บนป่าบนเขานะครับ
เดินตามปู่
ปู่เณรคือท่านไม่ได้บวชพระ ท่านเป็นเณรนะครับ FC
ทางนี้ไป
จะเป็นเณร เป็นปู่เณร
ได้เนาะ
ที่ไปที่มาของหลวงปู่เณรเนาะ หลวงปู่เณรไม่ได้บวชเป็นพระเนาะ
ท่านเป็นเณร
เป็นเณร
หลวงปู่เดินได้ไม่เจ็บเนาะ ชิน อยู่ในป่าอีก โอ้ ต้นกำจัดกำจายนะครับนะ
มันต้นอันนี้ก็มีเนาะ แถวนู้นอีหยังก็ไม้พะร่วง พวกเหม็นๆ น่ะนะ
ไปกันครับ FC ครับ อยู่บนเขาพนมดงรัก
เที่ยวป่า
นี่ครับ ท่านก็เดิน
เอามาแล้วก็บ่ยัง เอามาว่าพระมาแต่ข้างนอกก็มาเห็น เอา
นี่ก็ที่พักหลวงปู่เหมือนกันหมดนี่
นี่ของไผกันดูนี่
ของกูนี่แล้ว
บ่ อ๋อ
เอามา
โอ้ นี่ได้มีด มา ผมถือครับ
ถือมีดหลวงปู่
ครับ งวดที่แล้วหลวงปู่เณรนะครับ ให้ 561
561 นะครับ หลักฐานนะครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูยากันครับ FC เด้อ 59 ยังไม่ออก FC นะ พากันลุยป่าลุยเขาอีกแล้วนะครับ ไปเอาต้นกำจัดกำจาย ป้องกันพวกผีปีศาจนะครับ เดี๋ยว
นี่บ่
นี่บ่ ไปดูต้นกำจัดกำจายเดี๋ยว ต้นใหญ่เลยบ่นี่
แกะเอาหนามก็ได้ ปู่บอกแกะเอาหนามก็ได้
หลวงปู่
อันนี้ก็เจ้าก็ตัด
ครับผม
เดี๋ยวก็ไม่เคยเห็นด้วยสอง
หลวงปู่ขอก่อน มีวิธีขอหลวงปู่ ต้องขอเพิ่นเนาะ
อมเจียมมา
ปู่ขอคาถาเรียนว่าดังๆ
อมสิทธิพญาธร ที่มาจนขอเจ้าขอ
ขอไมค์หลวงปู่เสียงดังนิดนึง อยากได้
ก่อน ฮะ
ขอคาถาหลวงปู่ขอ
คาถาหลวงปู่ ขอ
โอมสิทธิพญาธร ขี่ม้าจ้อนเจ้าฟอกเจ้าฟอก ค้อนกูสิตอกหัวพญาธร ขี่ม้าจ้อนร้อนเมฆ
ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่านี่ผม โอมสิทธิปัญญาธร
โอมสิทธิพญาธร
พญาธร
โอมเกมะมะครั้งแรก
โอมเกมะมะ
โอมเกมะมะ โอมเกมะมะ โอมเกมะมะ
โอมเกมะมะ
โอมเกมะมะ สามจบ
ต้นกำจัด
เออ เดี๋ยวจังว่าใหม่
ครับ
ลุก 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 อาญาเป็นอย่างนี้ มา ลีลา เสด็จเข้ามาอยู่ต้นยาลีลา เสลา ตีลูกเต้าหูงูพญายา อมสวาหับ อมสวาหับ อ่ะ ตัดเอาฟันนะครับ ไม้ทุกต้นจะมีแนวรักษา
โอ้ จะมีแนวรักษา อ๋อ
เป็นยาเนี่ย เป็นสมุนไพรเนี่ย ถ้าเฮาไปบ่ขอบ่หยังเพิ่นมันก็บ่อยากดี
อ๋อ
ถึงไปปัวคนก็บ่อยากดี
จ้ะ จ้ะ
ต้องไปขอ
คันเฮาขอถูกต้องเพิ่นมอบให้ คือเพิ่นมีสิทธิ์เบิ่งรุกขาเทวดา
ค่ะ
เฝ้า
จ้ะ
คือเฮา ของเฮากับของเฮาเฝ้า โอ้ ก็เทวดาเฝ้าคือกัน
อ๋อ
เขาก็มี เฮาก็ต้องขอเพิ่น
จ้ะ คือทุกครั้งที่เฮาจะมาขอยานี่เฮาต้องขอเจ้าของ
ขอ ขอ ขอ
อ๋อ ต้องขอเจ้าของ
นี่มาลวงเอาปุ๊บปั๊บนี่ เอาได้
จ้ะ
กินแล้วก็บ่เป็นยา มันก็เป็นซั่นติ เพราะมันความดีบ่มีเด้
จ้ะจ้ะ
ครับ
ขอบ่
ต้องขอนะครับ FC
ของเฮาก็ เฮาก็ขอเอาตามโบราณมันพาว่าน่ะ
ตามครูบาอาจารย์แต่ก่อนเนาะ
โอ้ มานี่ มานี่แล้ว
เออ 10 บาทได้สิ บอกไป
4-5 เส้น
4-5 เส้น 4-5 กิโลนี่นะ
เส้นนี่
แกะง่ายแต่ไก่ นะ แกะง่ายมากเลย
ครับ นี่หลวงปู่ โอ้ นี่ได้เลยเด้อ FC นะครับ
มาทีหลังเด้อ ปู่สิ เออ ปู่สิเอามาไว้ให้
ครับ เดี๋ยวมาไปนำนะครับ
อ๋อ ไปนำบ่
ครับ ไปนำ ไปเบิ่ง ไปชม
เช้า แต่เช้าละ ปู่เณรลุกก็เลยไปดังไฟต้มกาแฟ ดังไฟต้มกาแฟ เพิ่นย่างแจ๊บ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 มา
ได้เยอะ ได้เยอะยัง
ค่ำกันมาเออจ่อๆ
ได้น้ำเดียว
มี
ครับ หลวงปู่สวง อ๋อ
พอแล้ว มานี่ มานี่
พอ พอแล้ว
นี่อยู่นี่ อยู่นี่
ไปหรอกครับ ฮะ ปู่สวงนะ เพิ่นไปนั่งจอบเบิ่งเสือเบิ่ง โอ้โห ไปโดนระเบิดมา
โอ้ หลวงปู่
เขายิงเขาอะไรก็นู่นแหละ
หลวงปู่ทำเองบ่ขาเนี่ย ทำ โอ้ ทำมาจากศรีสะเกษ ทำเอง
อ๋อ ตัวนี้เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองได้บ่
ตัวนี้ขึ้นป่าง่าย ตัวนี้ขึ้นยาก
ครับ โอ้ จอมปลวกอะไรขึ้นโดดๆ อย่างนี้เนาะ
ก็บอก โอ้ จะไปได้
กลางทางเลยเนาะ
ทางไปประเทศเขมร
ไปได้
อันนี้ไปได้แล้ว เขมรก็ไปได้ แต่ว่า